สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดนราธิวาส เวลา แปดนาฬิกาสิบสามนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติหกรอบเฉลิมพระชนมพรรษาอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสทรงเปิดงานของดีเมืองนราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้ชื่อ เจ็ดสิบสอง พรรษาปีมหามงคลชาวนราเปี่ยมล้นด้วยพระบารมีจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบรมวงศ์และให้หน่วยงานที่สนองพระราชดำริจัดแสดงผลงานและโครงการที่สำคัญเพื่อเผยแพร่เทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ โอกาสนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดผลิตผลทางการเกษตร ยี่สิบ ประเภทผู้ชนะการประกวดการแข่งขันผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพและกระจูดและผู้ชนะการแข่งขันประชันเสียงนกเขาชวาครั้งที่ สี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทเสียงใหญ่เสียงกลางเสียงเล็กและดาวรุ่ง จากนั้นทอดพระเนตรผลผลิตและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่ชนะการประกวดและนิทรรศการของส่วนราชการ ยี่สิบหก หน่วยงานแบ่งเป็น ห้า โซน อาทิโซนเกษตรสรรสร้างความอุดมแห่งแผ่นดินได้แก่สำนักงานเกษตรจังหวัดนราธิวาสกรมส่งเสริมการเกษตรนำเสนอผลงานวิจัยเรื่องลองกองตันยงมัดอัตลักษณ์ของจังหวัดนราธิวาสผลผลิตและผลิตภัณฑ์ที่ชนะการประกวดและที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดรวมถึงสตอดองผลิตภัณฑ์จากทุเรียนกวนและข้าวหอมกระดังงาไม้ประดับบอนสี สี่ ประเภทและการเชื่อมโยงเครือข่าย Smart Farmer อย่าง Smart Farmer สู่ผู้ประกอบการกลุ่มนาลาออร์แกนิกสามารถสร้างรายได้คนละกว่า สองแสน บาทต่อปี สำนักชลประทานที่ สิบเจ็ด นราธิวาสกรมชลประทานจัดนิทรรศการเฉลิมชน เจ็ดสิบสอง พรรษาทศมภูมินทร์จัดแสดงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสืบสานรักษาต่อยอดที่แล้วเสร็จในปีที่ผ่านมาโครงการพัฒนาบ้านกูแบศิราและอ่างเก็บน้ำลำพญาที่เป็นโครงการต่อยอดของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่อยู่ระหว่างก่อสร้างเมื่อแล้วเสร็จจะเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ช่วยเหลือราษฎรและพื้นที่การเกษตรได้อย่างทั่วถึง โอกาสนี้ผู้แทนกรมชลประทานกราบบังคมทูลรายงานการพัฒนาคลองระบายน้ำปีเหลงเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ กรมวิชาการเกษตรแนะนำมะพร้าวแกง สามพัน มะพร้าวกะทิ สามพัน และมะพร้าวกะทิน้ำหอม รวมถึงการจัดการแปลงมะพร้าว การขอการรับรองมาตรฐานการผลิตพืช จี เอ พี หรือพืชอินทรีย์ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนราธิวาสกรมปศุสัตว์จัดแสดงผลผลิตและผลิตภัณฑ์แปรรูปอาหารจากเนื้อโคดำบางนารา และไก่ไข่พระราชทาน รวมถึงความก้าวหน้าการเลี้ยงสัตว์สาธิตของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านปศุสัตว์ พร้อมทั้งการขยายผลสู่เกษตรกรและโรงเรียน โซนสนองงานพระราชดำริธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนำเสนอผลผลิตและผลิตภัณฑ์ทุเรียนของเกษตรกรตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำโดยมีธนาคารเป็นแกนกลางสนับสนุนแหล่งเงินทุนส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีพัฒนาตลาดและองค์ความรู้สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปจากทุเรียนที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์พัฒนาต่อยอดทุเรียนบ้านเจาะไอร้องซึ่งเป็นทุเรียนโบราณที่มีปริมาณน้อยลงโดยนำมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เช่นทุเรียนกวนทุเรียนหนึบและไอศกรีมรถไฟรสทุเรียน ส่วนทรัพยากรและการอนุรักษ์โดยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ หก สาขาปัตตานีเพื่อเผยแพร่ความงดงามและความสำคัญของป่าพรุโต๊ะแดงหรือป่าพรุสิรินธรที่เป็นป่าพรุที่แท้จริงผืนสุดท้ายของประเทศมีความหลากหลายทางชีวภาพที่สูงมีพืชพันธุ์และสัตว์ป่าหายากหลายชนิดเพื่อเพิ่มความตระหนักรู้เกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่กำลังเผชิญอยู่ กองงานงานศิลปาชีพและกองงานกระจูดจัดงานภายใต้ชื่อสืบสานรักษาต่อยอดศิลปาชีพก้าวไกลด้วยพระบารมีมีการประกวดและแข่งขันผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพได้แก่ปาหนันใบลานกระจูดยาลิเผาเรือก่อนและจำลองและผ้าทอนราธิวาสแปดประเภทเพื่อถ่ายทอดและอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เยาวชนรุ่นหลังได้สืบสานเรียนรู้ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับส่งเยี่ยมราษฎรในจังหวัดนราธิวาสที่นำผลิตผลทางการเกษตรมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่เสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพรหมนิวาสอำเภอเมืองทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพรชุดราชสดุดีศรีสิรินธรการบรรเลงดนตรีไทยและขับร้องเพลงไทยดำเนินดอยด้วยเครื่องดนตรีไทยพระราชทานโดยผู้เรียนดนตรีไทยและนาฏศิลป์ชุมชนวัดพรหมนิวาสซึ่งได้รับพระราชทานเครื่องดนตรีไทย สิบสี่ รายการจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประกอบด้วยระนาดเอกระนาดทุ้มของวงใหญ่ของวงเล็กกล่องทัดตะโพนปีในชิงฉาบเล็กกล่องแขกไม้ตีระนาดเอกไม้ตีระนาดทุ้มไม้ตีค้องไม้นวมไม้ตีค้องไม้ทุ้มเพื่อส่งเสริมการเรียนการสอนดนตรีไทยและนาฏศิลป์ให้เยาวชนได้เรียนรู้และฝึกหัดดนตรีไทยอันเป็นการปลูกฝังและกล่อมเกลาจิตใจให้เยาวชนรู้จักคุณค่าหวงแหนและสืบทอดวัฒนธรรมของชาติรวมทั้งให้ประชาชนที่สนใจได้เข้ามาเรียนรู้ดนตรีไทย โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้เชิญเครื่องดนตรีไทยพระราชทานมาถวายแด่เจ้าวาดวัดพรหมนิวาสเริ่มดำเนินการสอนให้เยาวชนผู้สนใจเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลาอเนกประสงค์วัดพรหมนิวาสโดยมีวิทยากรท้องถิ่นมาให้ความรู้ด้านดนตรีไทยและนาฏศิลป์โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายปัจจุบันมีผู้เรียนดนตรีไทยและนาฏศิลป์ สี่สิบห้า คนเป็นนักเรียนชั้นอนุบาล สอง ถึงประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ หนึ่ง และประชาชนทั่วไป เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบหกนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานของอาคารแปรรูปศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาสซึ่งสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสนับสนุนการจัดสร้างอาคารโดยเริ่มดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรองรับผลผลิตและแปรรูปเพิ่มมูลค่าผลผลิตของเกษตรกรประกอบด้วยบรรจุภัณฑ์ผักสดพร้อมบริโภคและแปรรูปผลผลิตผลิตภัณฑ์อาหารเครื่องดื่มภายในมีห้องเก็บผลิตภัณฑ์ห้องคัดแยกห้องแปรรูปเครื่องดื่มห้องแปรรูปอาหารห้องบรรจุโดยวิธีการแปรรูปได้แก่การดองการทำไซรัปการทำคราฟต์โซดาและการอบทำชาซึ่งผ่านการรับรองมาตรฐานอาหารและยาแล้วเจ็ดผลิตภัณฑ์ได้แก่ผักกูดดองพริกหยวกดองไซรัปดอกดาลาไซรัปดอกบัวเครื่องดื่มโซดารสส้มแขกและรสดาลาและชาใบหม่อนวางจำหน่ายที่ร้านพิกุลเกษตรภัณฑ์ร้านจำหน่ายผลผลิตโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์และช่องทางออนไลน์ นอกจากนี้มีเป้าหมายสร้างเครือข่ายกับกลุ่มเกษตรกรเพื่อพัฒนาสู่การเป็นผู้ประกอบการในอนาคต
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิรับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์รวม สิบสอง คนและมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรรวม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คน โอกาสนี้ได้มอบโอวาทความว่าการที่จะนำความรู้ไปใช้ปฏิบัติงานให้สำเร็จผลเป็นประโยชน์ได้แท้จริงนั้นแต่ละคนจะต้องทำด้วยความจริงใจทั้งต่อหลักวิชาและต่องานที่ทำเสมอกล่าวคือจะต้องนำหลักวิชาที่ถูกตรงไปใช้ในทางที่ถูกต้องด้วยความสุจริตบริสุทธิ์ใจไม่มีเจตนาอื่นใดเคลือบแฝงไม่บิดเบือนหลักวิชาเพื่อหาประโยชน์ที่ไม่สมควรแต่ยึดมั่นในประโยชน์และความสำเร็จของงานเป็นเป้าหมายสูงสุด บัณฑิตผู้สำเร็จจากการศึกษาจากสถาบันแห่งนี้เป็นผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางเทคโนโลยีหากจะได้นำความรู้ไปใช้ด้วยความจริงใจดังที่กล่าวก็จะอำนวยประโยชน์แก่การพัฒนาชาติบ้านเมืองและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนเป็นอย่างมาก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยเป็นมหาวิทยาลัยนวัตกรรมเพื่อสังคมมุ่งมั่นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติมืออาชีพด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการบริการที่สร้างสรรค์สังคมเพื่อตอบสนองอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศสร้างงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมสู่การนำไปใช้ประโยชน์ต่อสังคมหรือสร้างมูลค่าเชิงพาณิชย์ขับเคลื่อนการให้บริการวิชาการแก่สังคมด้วยนวัตกรรมสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนและสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมบนแนวทางวัฒนธรรมสร้างสรรค์เพื่อนำไปสู่การเป็นมหาวิทยาลัยแห่งโอกาสในการพัฒนาประเทศให้มั่นคงปัจจุบันมีหน่วยงานในสังกัดรวมเจ็ดแห่ง
นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันสุดท้าย เวลา สิบนาฬิกาหนึ่งนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันสุดท้ายโดยในวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิรับปริญญากิตติมศักดิ์หนึ่งคนและผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเข้ารับปริญญาบัตรรวม เก้าร้อยหกสิบห้า คน มหาวิทยาลัยสวนดุสิตเตรียมความพร้อมเพื่อรับการเปลี่ยนแปลงและเติมเต็มรากฐานที่สมบูรณ์ดำเนินการทบทวนทิศทางของมหาวิทยาลัยที่เน้นมิติการขับเคลื่อนเชิงกลยุทธ์ประกอบด้วยการผลักดันจุดเน้นอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยสู่สาธารณชนการยกระดับและขยายความร่วมมือในพันธกิจทุกมิติร่วมกับพันธมิตรเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชนมุ่งเน้นสู่การเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สมบูรณ์แบบบนมาตรฐานความเข้มแข็งทางวิชาการ ทุกพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเป็นพื้นที่การเรียนรู้โดยไม่จำกัดเวลาให้ชื่อการบริการนี้ว่า เอส ดี ยู One World Library เพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้และส่งเสริมให้นักศึกษาได้มีทักษะทางดิจิทัลและความรู้ที่จำเป็นสำหรับอนาคตรวมทั้งการเรียนการสอนที่เกี่ยวข้องกับ Generative เอ ไอ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้บัณฑิตมีทักษะที่จำเป็นสำหรับโลกยุคใหม่สามารถปรับตัวได้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิทัล
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยปีนี้ได้รับงบประมาณเพื่อการพัฒนาพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดชัยนาท สิบ โครงการหลัก หนึ่งร้อยสี่สิบหก โครงการย่อยในพื้นที่ หนึ่งร้อยเอ็ด ชุมชนและอีก ยี่สิบห้า โรงเรียนขนาดเล็กเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและการศึกษาพร้อมรับฟังการขับเคลื่อนงานด้านกิจการนักศึกษาในการเสริมหนุนทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ควบคู่กับความรักและความภาคภูมิใจในมหาวิทยาลัยราชภัฏพร้อมให้ผู้นำนักศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินกิจกรรมรวมทั้งด้านสวัสดิการและการอำนวยความสะดวกของมหาวิทยาลัย ในช่วงบ่ายได้บรรยายพิเศษเกี่ยวกับการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติของมหาวิทยาลัยราชภัฏนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบันพร้อมร่วมอภิปรายบทสรุปแหล่งทรัพยากรในการยกระดับมหาวิทยาลัยให้กับผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรจำนวน สามร้อยหกสิบ คนเพื่อให้เกิดความร่วมมือยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏให้เป็นพลังภูมิปัญญาของแผ่นดิน จากนั้นเยี่ยมชมสาขาวิชาแพทย์แผนจีนที่ได้รับความร่วมมือและการรับรองจากโรงพยาบาลเหลียวหนิงสาธารณรัฐประชาชนจีนและสาขาวิชานิเทศศาสตร์ที่มุ่งเน้นการฝึกปฏิบัติให้นักศึกษามีสมรรถนะการทำงานภาคสนามได้ทันทีพร้อมฟังบรรยายสรุปการยกระดับกระบวนการผลิตครูตามรูปแบบการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครูฐานสมรรถนะของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏที่ได้รับการยอมรับจากคุรุสภาและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และรับฟังบรรยายสรุปกระบวนการยกระดับสมรรถนะภาษาอังกฤษให้แก่นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม
องคมนตรีประชุมและติดตามการปฏิบัติงานมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงและพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงร่วมประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้มีพิธีมอบโล่แก่บุคลากรผู้เกษียณอายุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบสี่ คน ส่วนใหญ่ร่วมทำงานมายาวนานกว่า สามสิบ ปี เป็นกำลังสำคัญและเป็นแบบอย่างในการทำงานถวายใต้เบื้องพระยุคลบาท สร้างประโยชน์ต่อประเทศชาติและนานาประเทศ จากนั้นติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของมูลนิธิ โดยเฉพาะการช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเหลือต่ออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีชาวปากากยอสมัครใจเข้าร่วมการปลูกพืชภายใต้ระบบอาหารปลอดภัยเพิ่มขึ้นรวม ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครัวเรือน ปลูกพืชผักไม้ผลพืชไร่และกาแฟอาราบิก้าเพื่อสนับสนุนฟื้นฟูป่าและเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญเน้นการส่งเสริมกาแฟที่ปลูกภายใต้ร่มเงาไม้โตเร็วและไม้ผลพร้อมดำเนินงานวิจัยทดสอบและคัดเลือกพันธุ์ที่เหมาะสมส่งเสริมการปลูกในพื้นที่ ห้าสิบห้า แห่งเกษตรกรรวม ห้าพันหกร้อยเก้าสิบสี่ คนมีผลผลิตสร้างรายได้กลับคืนสู่ชุมชน ห้าพัน ตันต่อปีด้วยระบบการปลูกแบบวนเกษตรและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นไปตามหลักการพระราชทานป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างจนกาแฟอาราบิก้าเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของประเทศ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงได้กำหนดจัดงานมหกรรมกาแฟอาราบิก้าบนพื้นที่สูงขึ้นเพื่อเป็นหนึ่งในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุหกรอบแสดงวิวัฒนาการของความก้าวหน้าและผลสัมฤทธิ์จากการวิจัยและพัฒนากาแฟอาราบิก้าตลอดระยะเวลา ห้าสิบห้า ปี
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานถุงยังชีพแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดเชียงรายพะเยาและน่าน ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้นายบัญชาเตชะสกุล รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษ เชิญสิ่งของพระราชทาน หนึ่งพันสามร้อย ชุด ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น จังหวัดเชียงรายประสบเหตุอุทกภัยระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมีฝนตกหนักเกิดน้ำป่าไหลหลากเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ สิบเจ็ด อำเภอ ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบกว่า ห้าหมื่นห้าพัน ไร่ นอกจากนี้ด้านปศุสัตว์ประมงและสิ่งสาธารณประโยชน์ต่างๆได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้จังหวัดเชียงรายได้บูรณาการหน่วยงานทุกภาคส่วนดำเนินการช่วยเหลือและเยียวยาเป็นการเร่งด่วนแล้ว ปัจจุบันอยู่ในช่วงฟื้นฟูรวมถึงระดับน้ำเข้าสู่ภาวะปกติ จากนั้นโปรดให้นายบัญชาเตชะสกุล รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษ เชิญสิ่งของพระราชทาน หนึ่งพัน ชุด ไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดพะเยา ณ ที่ว่าการอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น จังหวัดพะเยาได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยในห้วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมีน้ำป่าไหลหลากเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ เก้า อำเภอ ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า หกหมื่นห้าพัน ไร่ รวมถึงด้านประมงและปศุสัตว์ได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง โดยอยู่ระหว่างการสำรวจข้อมูลเพิ่มเติม ปัจจุบันเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว อยู่ในระหว่างการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย และฟื้นฟูในด้านต่างๆ ตามระเบียบทางราชการ ส่วนที่จังหวัดน่านโปรดให้นายนิวัฒน์งามธุระ รองผู้ว่าราชการจังหวัด ร่วมกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทาน ห้าร้อย ชุด และกระเป๋ายาสามัญประจำบ้าน สามร้อย ชุด ไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจณที่ว่าการอำเภอท่าวังผา สำหรับจังหวัดน่านได้รับผลกระทบจากร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือ ประกอบกับร่องมรสุมกำลังปานกลางเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนทำให้มีฝนตกเพิ่มขึ้น และฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ เมื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง เข้าท่วมพื้นที่ สิบสี่ อำเภอ ประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า สามหมื่นสองพัน ครัวเรือน และพื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า สองหมื่น ไร่ ขณะนี้อยู่ในระยะของการช่วยเหลือฟื้นฟู เพื่อให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุด